ฮือฮือฮือ หนูกลัวผี หนูไม่กล้านอน ฮือฮือฮือ หนูกลัวผี มันมืดน่ากลัว ผีมาแน่แน่ หนูกลัวแงแง ผีมาแน่แน่ หนูไม่อยากนอน โถโถ ลูกจ๋า มันแค่ความมืด โถโถ ลูกจ๋า ไม่มีอะไร ไม่ต้อง หวั่นกลัว พ่ออยู่ใกล้ๆ ไม่เป็น อะไร เรา อยู่ด้วยกัน ฮือฮือฮือ หนูกลัวผี หนูไม่กล้านอน ฮือฮือฮือ หนูกลัวผี มันมืดน่ากลัว ถ้า กลัวมากมากเปิดไฟไว้ก่อน ค่อยค่อยปรับ ตัว ค่อยค่อยปิดไฟ ลูกนั้นแสนเก่ง มีของวิเศษติดตัว เราใช้ มันสู้ สู้ไปพร้อมกัน มันชื่อความกล้า ใช้มันป้องกัน มามามา มานอนกัน ค่อย ค่อยๆหลับตา
นิทานเรื่องน้องเป็ดอินดี้กลัวผี กลัวความมืด วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ไม่ต้องไปโรงเรียน น้องเป็ดอินดี้จึงแวะไปเล่นที่บ้านเพื่อนชื่อน้องป๋อมแปม บ้านของน้องป๋อมแปมเพิ่งซื้อทีวีกับชุดเครื่องเสียงมาใหม่ ทั้งคู่ก็เลยตกลงกันว่าจะดูหนังด้วยกัน แต่เลือกอยู่นานก็ไม่มีเรื่องที่ถูกใจทั้งคู่เลย เรื่องนั้นน้องเป็ดก็ดูแล้ว เรื่องนี้น้องป๋อมแปมก็ดูแล้ว ตกลงกันไม่ได้สักที ท้ายที่สุดแล้ว ป๋อมแปมก็เลือกหนังเรื่องใหม่ที่คุณพ่อซื้อมา
ดูเรื่องนี้แล้วกัน เรายังไม่ได้ดูทั้งคู่นี่นา
น้องเป็ดพยักหน้ารับคำ ทั้งคู่นั่งลงบนโซฟา เตรียมดูหนังจอใหญ่อย่างตื่นเต้น แต่เด็กทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า หนังที่ดูนั้นเป็นหนังสยองขวัญ พอถึงกลางเรื่อง มีผี มีปีศาจโผล่มา เด็กๆก็ตกใจ ร้องกรี๊ดเสียงดัง ป๋อมแปมรีบคว้ารีโมทปิดแทบไม่ทัน
โอ๊ย ตกใจหมดเลย ปอมแปมหยิบอะไรมาดูเนี่ย เรายังไม่เคยดูนี่นา จะไปรู้ได้ไงล่ะ ไม่เอาละ เลิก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  เราไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่า
น้องเป็ดใจหายใจคว่ำ เพราะไม่ชอบดูหนังผี หรือหนังสยองขวัญ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ดู ก็จะรอให้น้องเป็ดนอนก่อน หรือบางที น้องเป็ดก็ไปหลบไปอ่านหนังสือในห้อง รอจนคุณพ่อคุณแม่ดูหนังจบ
โอ้ย ตกใจหมดเลย ถ้าเป็นอย่างนี้นะ คืนนี้น้องเป็ดต้องฝันร้ายแน่ๆเลย
ตกกลางคืน ตอนที่ได้เวลานอน น้องเป็ดรีบปิดไฟแล้วกระโดดขึ้นเตียง คลุมโปงเพราะกลัวผี
แย่จังเลย หนังน่ากลัวที่ดูตอนกลางวันยังติดตาอยู่เลย แล้วแบบนี้จะนอนได้ยังไง
น้องเป็ดพยายามข่มตาหลับ แต่ทำยังไงก็ไม่หลับ ห้องนอนเงียบมากจนน้องเป็ดได้ยินเสียงหายใจของตัวเองชัดเจน แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงอื่นดังขึ้นมา
เสียงอะไรน่ะ
น้องเป็ดสะดุ้งตกใจ ดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดหน้าปิดตา หลับตาปี ไม่กล้าลืมตาเพราะกลัวเจอผี ได้แต่คิดในใจว่า
ผีมาหลอกน้องเป็ดแน่เลย ไม่เอานะอย่าเข้ามานะ
น้องเป็ดร้องครวญครางในใจ รู้สึกกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงนั้นก็ไม่ยอมหยุดสักที น้องเป็ดเผลอลืมตาขึ้นดู แล้วก็ตกใจที่เห็นเงามืดขนาดใหญ่บนผนังห้อง น้องเป็ดตกใจ ส่งเสียงกรีดร้องดังลั่น คุณพ่อกับคุณแม่ได้ยินเสียงน้องเป็ดร้อง ก็รีบวิ่งมาที่ห้อง พอเปิดไฟก็เห็นน้องเป็ดนั่งร้องไห้ ตัวสั่นอยู่บนเตียง
น้องเป็ด เป็นอะไรไปจ้ะลูก ฝันร้ายเหรอ น้องเป็ดโดนผีหลอกค่ะ ผีเหรอ ผีที่ไหนกันจ้ะลูก มีผีอยู่ในห้องของน้องเป็ด ตอนน้องเป็ดปิดไฟนอน มันจะหลอกน้องเป็ด
น้องเป็ดร้องไห้ยกใหญ่ พูดเสียงสะอื้น คุณพ่อกับคุณแม่เลยต้องปลอบให้ใจเย็นๆ แล้วค่อยๆอธิบายพร้อมกับหาต้นเสียงที่น้องเป็ดได้ยิน พอน้องเป็ดบอกว่าได้ยินเสียงแกรกแกรก และมีเงาของปีศาจมาหลอก คุณแม่ก็ให้น้องเป็ดปิดไฟเหมือนตอนนอนเมื่อครู่ แล้วรอฟังเสียงนั้นด้วยกัน
นั่นไงคะ เสียงนี้ไง
น้องเป็ดร้องเสียงดัง แล้วกอดคุณแม่แน่น ส่วนคุณพ่อก็เดินไปสำรวจรอบห้อง จึงได้รู้ว่าต้นเสียงนั้นมาจากหนังสือบนโต๊ะของน้องเป็ดที่ไม่มีอะไรทับ ก็เลยพลิกเปิดเองได้ คุณพ่อก็เลยหาอะไรมาทับให้ ส่วนที่มีเงาน่ากลัวน่ากลัวนั้น มาจากตุ๊กตาของน้องเป็ดที่โดนแสงข้างนอกส่องจนเห็นเป็นเงานั่นเอง น้องเป็ดเข้าใจแล้วว่าในห้องนอนไม่มีผี มันเป็นแค่ความเข้าใจผิดของน้องเป็ดเอง
ที่น้องเป็ดคิดว่าของพวกนี้เป็นผี เพราะน้องเป็ดคิดถึงเรื่องผีอยู่ แล้วน้องเป็ดตกใจ พอได้ยินเสียงอะไร เห็นเงาน่ากลัว ก็คิดว่าเป็นผีไปเสียหมด บางครั้งพอเห็นแสงวูบวูบวาบวาบ ก็เข้าใจไปเองว่านั่นเป็นผี แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นแสงไฟ แสงเทียนเท่านั้นเอง ผีที่คนเราเห็นก็มาจากจินตนาการ มาจากความเข้าใจผิดนี่แหละจ้า ได้ยินแบบนี้แล้ว น้องเป็ดหายกลัวแล้วหรือยังจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ หนูหายกลัวแล้ว
คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าน้องเป็ดสบายใจแล้วก็ออกจากห้อง ปิดไฟให้ ส่วนน้องเป็ดก็คิดในใจว่า
โถเอ้ย ก็แค่เงากับสมุดเท่านั้นเอง ไม่เห็นจะต้องกลัวเลย ที่เรากลัวก็เพราะดูหนังผีมาแล้วเก็บเอามากลัวต่อ ต่อไปนะ จะไม่ดูหนังพวกนี้อีกแล้ว
น้องเป็ดหลับตาแล้วก็นอนหลับฝันดี เพราะรู้แล้วว่าผีไม่มีจริง มีเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนน้องเป็ดไหมคะ น้องเป็ดดูหนังผีก็เลยกลัวผี กลัวความมืด แต่ตอนนี้น้องเป็ดไม่กลัวผี เพราะรู้ความจริงแล้วว่าผีเป็นแค่จินตนาการของคน และผีในหนังที่เห็นก็เป็นคนแสดง ส่วนเรื่องของความมืดนั้น น้องเป็ดเข้าใจว่าตอนกลางวันกับตอนกลางคืน ทุกอย่างก็เหมือนกัน เพียงแค่เปิดกับปิดไฟเท่านั้น ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย เพื่อนๆเองก็ต้องทำความเข้าใจใหม่เหมือนน้องเป็ดนะคะ แล้วก็พยายามเลี่ยง ไม่ดูหนังผี ไม่ฟังเรื่องน่ากลัว จะได้ไม่จำติดตา จะได้ไม่กลัวผี ไม่กลัวความมืดอีก